สวัสดีครับเพื่อนๆและสมาชิกทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจาะเลขเด่น Thai lottery ที่รับชมใน YouTube และแฟนเพจ Facebook นะครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับก็ก่อนที่จะไปถึงในชุดสรุปนะครับในส่วนของ2ตัวล่าง2ตัวบนนะครับแล้วก็3ตัวบนในคลิปต่อไปนะแอดมินขออนุญาตนะครับแบ่งปันในส่วนของสูตรหลักร้อยก่อนนะทีนี้ในภาพนะครับก็เป็นสถิติตั้งแต่งวดที่ออก530เป็นต้นมานะครับอันนี้ จะเป็นในส่วนของตัวเลขนะที่จับชน2สูตร นะและก็ผลของรางวัลนะ เดี๋ยวเราก็มาทวนก่อนนะครับในส่วนของตัวเลขนะทีนี้ในงวดที่ออก530เราคัด2สูตรชนกันที่เลข5กับเลข8นะครับผลออกที่530เลข5ก็เข้ามาตำแหน่งของหลักร้อยตรงนี้นะครับ ก็ถือว่าถูกต้องนะอันนี้2สูตรชนกันที่3และ4ออกที่4 5 3เพราะนั้นเลข4ก็เข้ามาตำแหน่งของหลักร้อยนะครับก็ถือว่าถูกต้อง แล้วก็อันนี้6และ7ชนกันนะ2สูตรก็ออกที่7 8 2เลข7เข้ามาตำแหน่งของหลักร้อยก็ถือว่าถูกต้องนะ อันนี้ได้4 5จน2สูตรผลของกองสลากก็ประกาศ4 7 8เพราะนั้นเลข4เข้ามาตำแหน่งของหลักร้อยก็ถือว่าถูกต้องนะครับอันนี้2สูตรชนกันตัวเดียวก็คือเลข8ออกที่812นะ ตรงนี้นะครับถือว่าถูกต้องอันนี้ชน2สูตรก็คือเลข2กับเลข3ออกที่202เลข2ก็เข้ามาตำแหน่งของหลักร้อยก็ถือว่าถูกต้องนะครับและก็2สูตรในงวดนั้นชนกันที่4ตัวเดียวออกที่4 4 6นะครับเลข4ก็มาที่หลักร้อยแล้วก็งวดสุดท้ายที่ผ่านไปนะชน2สูตรก็ได้เลข0กับเลข9นะครับออกที่951เพราะเลข9มาตำแหน่งของหลักร้อยก็ถือว่าถูกต้องนะครับ จากสถิติที่ผ่านมานะ2สูตรก็เป็นสูตรที่เดินดีนะครับไม่ใช่ของแอดมินนะครับเป็นสูตรที่ นักคำนวณต่างๆนะครับก็แบ่งปันกันในกลุ่มของนะ Facebook บ้างในกลุ่มของ LINE บ้างนะครับทีนี้แอดมินก็เห็นนะในส่วนต่างๆนะแล้วก็มีความน่าสนใจจึงนำมาแบ่งปันให้กับท่านสมาชิกต่อนะเพราะนั้น2สูตรนี้นะครับก็ถือว่าเดินดีพอสมควรแล้วก็เป็นสูตรที่เดินหลักร้อยระยะยาวทีเดียวแล้วก็ได้ ตำแหน่งของตัวเลขค่อนข้างที่จะน้อยนะอันนี้แอดมินก็ตัดมาที่530นะครับเป็นงวดที่1 2 3 4 5 6 7 8 8 งวดแล้วนะครับแล้วก็ในส่วนนี้นะครับ หลักร้อยในงวดประจำวันที่ 16 พย. 66 นี้นะครับจะได้ตัวเลขนะชนกันแล้วเหมือนงวดที่ผ่านมาหรือไม่และก็จะเข้าในตำแหน่งของหลักร้อยหรือไม่นะครับก็น่าสนใจทีเดียว แล้วก็ในส่วนของท้ายคลิปนะครับแอดมินก็จะดูในส่วนของแบ่งปันสูตรดับหลักร้อยเช่นเคยก็เดี๋ยวเราจะมาพิจารณากันนะว่าชนแล้วตัวใดจะเด่นกว่ากันนะครับ1หรือ2ตัวนะครับทีนี้ เมื่อพร้อมแล้วไปดูสูตรทั้ง2สูตรนี้ก่อนนะครับไปเราชมครับ ครับทีนี้เราก็กลับมาดูนะสูตรเด่นหลักร้อย4ตัวในสูตรที่1ก็เป็นสูตรใหม่ในช่องนะครับแต่เป็นสูตรเก่าสำหรับที่อื่นนะ ไม่ใช่ของแอดมินนะครับต้องขอย้ำเตือนตรงนี้แต่เห็นว่าสูตรนี้เดินดีระยะยาวแล้วก็มีตัวเลขของหลักร้อยค่อนข้างที่จะน้อยเพราะนั้นในงวดก่อนนะคำนวณได้8901ออกที่951เลข9มาตำแหน่งของหลักร้อยก็ถือว่าถูกต้องนะครับแล้วก็ ในงวดประจำวันที่16 พย. 6 นั้นนะครับแอดมินก็คำนวณให้กับท่านสมาชิกแล้วตามนี้ เราได้ในส่วนของเด่นหลักร้อยก็คือเลข6 7 8 และก็9ถือว่าเป็นเลขสูงนะสำหรับหลักร้อยในงวดนี้นะครับ มาดูเรื่องสูตรตรงนี้เลยนะเราจะใช้ในส่วนของหลักพัน นะหลักพันก็คือเลข3นะตรงนี้นะครับ ตำแหน่งต่อไปหน่วยรางวัลที่1ก็คือเลข1นะนำเลข1มาใส่ หน่วยล่าง ก็คือเลข3นะตรงนี้นะครับ ตำแหน่งต่อไปนะครับก็คือร้อยครั้งที่2นะ1 2ร้อยครั้งที่2ก็คือเลข3ตรงนี้ นะ ตำแหน่งต่อไปคือหน่วยครั้งที่2นะครับ1 2หน่วยครั้งที่2ก็คือเลข5นะตรงนี้นะครับ ตำแหน่งต่อไปก็คือร้อยครั้งที่3นะ1 2 3ร้อยครั้งที่3คือเลข0ตรงนี้นะครับคูณ2ที่0คูณอะไรก็เลข0แล้วก็บวก1คงที่นะ3บวก1เป็น4 4บวก3เป็น7 7บวก3เป็น10เอาตัวเลข0 0บวก5ได้5 5บวก0ก็ได้5และก็5บวก1คงที่เป็น6เดินหน้าไปเลย4ครั้งนะครับก็จะได้6 7 8 9นะแต่ว่าตำแหน่งนี้ส่วนใหญ่จะไม่มา แต่ว่า ถ้าท่านสมาชิกคำนวณย้อนไปนะตำแหน่งนี้ก็จะมา 1-2 ครั้งเพราะนั้นแอดมินก็จะไม่ตัดออกนะก็จะให้เด่นสำหรับนะหลักร้อยในสูตรนี้4ตัวเลยก็คือ6 7 8 9นั่นเองนะแล้วก็แอดมินก็ตัดมาที่530นะ และอันนี้ก็จะเป็นเรื่องสูตรนะครับ ใครสนใจก็แคปไปเลยนะครับหลักร้อยสูตรนี้ตามนี้นะ อ่ะทีนี้ เด่นหลักร้อยสูตรนี้จะได้6 7 8 9นะครับทีนี้เดี๋ยวเราไปดูเด่นหลักร้อยอีกสูตรหนึ่งนะครับไปเราชมครับ ครับทีนี้เราก็กลับมาดูเด่นหลักร้อยอีกสูตรหนึ่งอันนี้ก็เป็นสูตรที่แปลกๆนะแต่ว่าได้ผลของตัวเลขหลักร้อยเพียงแค่4ตัวเลขเช่นเดียวกัน นะแล้วก็มีระยะในการเดินที่ดีอ่ะทีนี้ในงวดที่ผ่านมาคำนวณได้6 5 0 9 ออกที่ 951 เลข 9 มาตำแหน่งของหลักร้อยก็ถือว่าถูกต้องนะครับและงวดประจำวันที่ 16 พย 66 แอดมินก็คำนวณให้กับท่านสมาชิกแล้วตามนี้ เด่นอยู่ที่ 9 8 3 แล้วก็2อ่ะทีนี้มาดูเรื่องสูตรนะครับเราจะใช้ในส่วนของ 10 รางวัลที่ 1 บวกหน่วยรางวัลที่ 1 งวดก่อนนะไม่ใช่งวดปัจจุบันนะครับ10 รางวัลที่ 1 งวดก่อนบวกหน่วยรางวัลที่ 1 งวดก่อนก็คืองวดที่ออก 4 4 6 นะเพราะฉะนั้นนะครับ4บวก6เป็น 10 เอาตัวหน่วยคือเลข 0 และนำเลข 0 บวก หลักร้อยนะปัจจุบันหลักร้อยปัจจุบันก็คือเลข 9 นะ0บวก9ก็ได้เลข 9 ตรงนี้ ตำแหน่งนี้ลบ1เป็น8นะตำแหน่งนี้บวก5ของที่นะครับเป็น 13 เอาตัวหน่วยคือเลข 3 แล้วก็ลบ1ของที่ก็เป็น2นะเพราะฉะนั้นเด่นหลักร้อยในสูตรที่ 2 จะเด่นอยู่ที่ 9 8 3 แล้วก็ 2 นั่นเองนะ และอันนี้เป็นสูตรที่เดินดีระยะยาวนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องสูตรนะใครสนใจก็แคปหน้าจอไปนะสูตรนี้จะเด่นอยู่ที่นะครับ 9 8 3 2 ในสูตรที่1นะเด่น4ตัวเช่นเดียวกัน ก็จะเด่นอยู่ที่ 6 7 8 9 เป็นเลขเรียงเพราะนั้น 2 สูตรจะชนกันที่เลขอะไรครับเลข 8 กับเลข 9 นะทีนี้แอดมินก็จะนำเลข 8 และเลข 9 ไปใส่ในแผงดังต่อไปนี้นะครับทีนี้เราก็กลับมานะครับในส่วนของแผงนะ ก็ จากสูตร 2 สูตรนะ สูตรที่ 1 กับสูตรที่ 2 ชนกันที่เลข 8 กับเลข 9 นะครับแอดมินจะใส่ตรงนี้ไว้นะครับหา 8 และ 9 นะครับถ้าสมาชิก จะมาหรือไม่ในตำแหน่งของหลักร้อยนะครับตรงนี้ นะ งวดประจำวันที่ 16 พย 66 นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะวัดดวงนะระหว่างเลข 8 กับเลข 9 เลขไหนจะเด่นกว่ากันนะแอดมินก็มีสูตรนะ ดับเฉพาะหลักร้อยมาฝากนะเพื่อแบ่งปันให้กับท่านสมาชิก และก็ให้ท่านสมาชิกนั้นพิจารณา ระหว่างเลข 8 กับเลข 9 ถ้าทั้ง 2 สูตรนี้เป็นจริง ควรจะเป็นเลขอะไรมาในตำแหน่งของหลักร้อยนั่นเองนะครับดังต่อไปนี้ครับทีนี้เราก็กลับมาในส่วนของแผนการวิเคราะห์ดับหลักร้อย ในงวดก่อนนะครับแอดมินก็แบ่งปันในส่วนของหลักร้อยซึ่งเป็นเลขดับเลข7เลข8เลข1เลข2เลข8เลข0แล้วก็เลข5ก็จะเหลือตรงนี้นะครับ นะ ให้ดูนิดนึง ในงวดก่อนนะครับ แอดมินก็นะเน้นไปที่เลข6กับเลข4ถ้าใครจำได้นะ แอดมินไม่ได้มองเลข9เลยนะถ้าเราชอบเลข6ก็ควรจะเป็นเลข9ด้วยนะแต่ทีนี้ เราเด่นเป็นเลขคู่ถูกต้องไหมครับเพราะนั้นเลขคู่ที่เป็นสูตรหลักร้อยนั้นมันหลุดเพราะนั้นเมื่อหลุดต้องหาแผนใหม่ นะครับเพราะฉะนั้นจากตรงนี้ก็เป็นสถิติที่เดินดีนะดับที่เลข7เลข8เลข1เลข2เลข8เลข0เลข5เหลืออยู่ที่3 4 6 9ออกที่951มาเลข9เลขนี้มาตำแหน่งของหลักร้อยก็ถือว่าถูกต้องนะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นงวดแห่งอนาคตแอดมินก็คำนวณให้กับท่านสมาชิกแล้ว อ่ะมาดูกันนะตำแหน่งนี้ช่องนี้นะครับใช้หลักหมื่นนะบวก4คงที่ หลักหมื่นคือเลข4นะครับถ้าท่านสมาชิกสนใจก็ คำนวณย้อนได้นะ4บวก4เป็น8นะเพราะว่าถ้าแอดมินอธิบายค่อนข้างละเอียดเกินแล้วก็มันจะมีระยะเวลานะครับค่อนข้างที่จำกัดเพราะนั้นเอาดูแบบคร่าวๆนะอันนี้ก็คือหน่วยรางวัลที่1บวกหน่วยล่างบวก8คงที่1บวก3เป็น4 4บวก8ก็เป็น12เอาตัวหน่วยคือเลข2นะครับ2ไม่มาหลักร้อยอันนี้ใช้10ล่างบวกหน่วยครั้งที่2 10ล่างคือเลข6หน่วยครั้งที่2คือเลข5 6บวก5เป็น11นะเอาตัวหน่วยคือเลข1เพราะเลข1ไม่มาที่หลักร้อย อันนี้คือใช้ในส่วนของร้อยรางวัลที่1คูณ3 9 3 27เอาตัวหน่วยคือเลข7เพราะเลข7ไม่มาหลักร้อยอันนี้ใช้10ครั้งที่1คูณ2 10ครั้งที่1คือเลข1คูณ2คงที่1คูณ2ได้2 2ไม่มาหลักร้อยอันนี้ก็คือใช้หลักพันลบ1หลักพันคือเลข3ลบ1ก็คือ2นั่นเองเพราะนั้น2ไม่มาที่หลักร้อยและอันนี้ก็คือสูตรตามนี้นะครับ ก็เป็นสูตรเดินดีระยะยาวทีเดียวดับหลักร้อยแต่ นะสูตรค่อนข้างที่จะซับซ้อน10ที่1คูณ3คงที่บวก100ครั้งที่2นะบวก10ครั้งที่2หน่วยครั้งที่3หน่วยครั้งที่4บวก4คงที่ก็ตามนี้ ผลก็คือได้เลข3นะครับเพราะนั้น3จะไม่มาที่หลักร้อยสรุปก็คือ ไม่มาหลักร้อยในงวดนี้ก็คือ8 2 1 7 2 2 3เพราะนั้นมันจะเหลือตรงนี้ ก็คือ0 4 5 6 9นะแต่ทีนี้เราเด่นที่8และ9ถูกต้องไหมครับเพราะฉะนั้นตัวที่เหลือจากดับมันก็คือเลข9นั่นเองส่วนเลข8ติดดับอยู่ก็ประมาณนี้นะครับสรุปนะดับหลักร้อยก็ประมาณนี้นะครับทีนี้เดี๋ยวเราก็ไปที่แผงแล้วก็มองภาพให้ชัดเจนดังต่อไปนี้ ครับทีนี้เราก็กลับมาที่แผงบทสรุปของหลักร้อยนะครับในงวดประจำวันที่ 16 พย. 66 นะแอดมินให้ 2 ตัวนะครับก็คือเลข 8 กับเลข 9 นะเลข 8 ติดดับแอดมินก็เลยไม่ระบายสีนะก็จะเน้นไปที่เลข 9 นั่นเองก็จะเป็น 9xx ส่วน xx นั้นนะครับแอดมินก็นะลงข้อมูลแล้วก็แบ่งปันไปแล้วสำหรับหลัก 10 แล้วก็หลักหน่วยเดี๋ยวเราก็จะมาในสรุปในวันต่อไปนะครับสุดท้ายนะครับข้อมูลดังกล่าวนะก็เป็นข้อมูลที่ใช้จริงนะถูกผิดขออภัยนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็ต้องลาท่านสมาชิกไปก่อนแล้วก็พบกันในส่วนของชุดสรุปของ2ตัวล่างแล้วก็2ตัวบนแล้วก็3ตัวบนในคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ